มาเรื่องหลอกอีกแล้วโดนหลอกมาอีกแล้วครับมิจฉาชีพ
คือมีหลายแบบนะ
คราวนี้อ้างเป็นกรมบัญชีกลางเลยนะ
น่ากลัว ครับ
เป้าหมายคือใครครับเนี่ยครับคน
ผู้เกษียณ
ผู้เกษียณนะครับสายงานเดียวกับพวกผมนี่แหละ
ครับ พ่อคุณออฟเนี่ยโดนบ้างไหม
ไม่ยังไม่มีนะ
ครับ
ยังไม่มี
อ่า
ก็ถือว่าแหมแล้วกรมบัญชีกลางด้วยนะมันน่าเชื่อถือ
ครับ
มาประเด็นนี้นะครับท่านคารมพลพรกลางครับรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านก็ออกมาพูดถึงประเด็นนี้นะครับว่า ระวังเรื่องนี้นะครับเพราะว่าปัจจุบันมิจฉาชีพเยอะมากขึ้นแล้วก็มีการเตรียมการวางแผนเป็นอย่างดี
อืม
อาทิตย์ที่แล้วอะไรนะกองร้อยปอยเปรตใช่ไหม
ครับ
ซีซั่น2
โอ้โห
ใช่ไหม
หน้าตาเนี่ยแต่ละคนเนี่ยตำรวจปลอม
นะ ตำรวจปลอม
ครับ
เนี่ยรอบนี้นะครับอ้างเป็นกรมบัญชีกลางเลยนะครับซึ่งการแอบอ้างกรมบัญชีกลางเนี่ยนะครับก็มีเป้าหมายก็คือเป็นข้าราชการบำนาญนะครับข้าราชการเกษียณอายุนะครับซึ่งประเด็นตรงนี้ครับท่านก็เลยอยากให้ทางผู้ที่ เกษียณ ปีนี้เบื้องต้นเลยแล้วกัน
ครับ
นะครับหรือปีที่แล้วเนี่ย67เตรียมตัวไว้ก่อนเลย
ครับ
อาจจะเจอ
อ่า
นะครับ ฉะนั้นให้ดำเนินการแจ้งรหัสบัญชีย่อยนะครับรวมถึงเพื่อใช้การประกอบขอเบิกการจ่ายเงินเนี่ยเอาเป็นว่า ในการทำระบบการทำของกรมบัญชีกลางเนี่ยต่อไปเนี่ยเขาบอกว่าต้อง
ครับ
ย้ำให้ตรวจสอบให้ชัดเจน
อืม
นะครับ แล้วก็อย่าไปหลงเชื่อของการแอบอ้างหรือการไปสแกน QR code ท้ายหนังสือเพราะบางทีเขาจะมีหนังสือมาไงว่าคุณจะได้บำนาญแล้วนะ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวมีหนังสือมาให้คุณสแกนตาม QR code เพื่อเขาไปกรอกข้อมูล
ครับ
มีเลขบัญชีคุณอะไรต่อมีอะไรในการที่จะให้เงินบำนาญเข้าไง
อืมหลอกทั้งนั้น
ใช่หลอกทางนั้นอันนี้เป้าหมายหลักก็คือเป็นข้าราชการเกษียณนะอันนี้ข้าราชการเกษียณเลย
ครับ อืม
นะครับซึ่งพอเราสแกนเข้าไปแน่นอนครับ
เงินหาย
สแกนเข้าไปเขาจับระบบนู่นนี่นั่น
ครับ
ไปหมดครับ
คือมีหลายแบบคือสแกนแล้วก็หลอกให้เราเคลิ้มกลายเป็นโอนเงินออกหรือสแกนปั๊บไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่เขาควบคุมโทรศัพท์เราได้
ใช่ ครับ ใช่
ก็ทำการควบคุมและโอนเงินจากบัญชีในโทรศัพท์
ถูกต้อง
ออกไปหามิจฉาชีพเลย
ครับเพราะอย่าลืมนะครับว่าทุกวันนี้มิจฉาชีพเนี่ยเขาก็มีพัฒนาการตามเทคโนโลยีที่พัฒนาขึ้นเช่นเดียวกัน
ครับ
นะครับและในขณะเดียวกันนะครับทางหน่วยงานภาครัฐ
อืม
จะไม่มีการส่งไลน์
อันนี้เป็นจดหมายด้วย
ไปหาอันนี้เป็นจดหมายเลยจดหมายไปเลย
ครับ คือ ผู้เกษียณเนี่ยถ้าท่านจะติดต่อกรมบัญชีกลางท่านควรจะติดต่อด้วยตัวเอง
ครับ ใช่
เริ่มต้นจากตัวท่านเอง
ครับ
อาจจะโทรศัพท์ไปหรือว่าไปสอบถามที่สำนักงานคลังจังหวัด หรือว่าเข้าไปที่เว็บไซต์อย่างเป็นทางการของทางกรมบัญชีกลางเพื่อติดต่อสอบถามหรือว่าดูข้อมูลเฉพาะส่วนตัวท่านเขาจะไม่มีการโทรมาหาท่านไลน์มาหาท่านส่งจดหมายมาหาท่านไม่มีนะฮะท่านต้องเป็นคนติดต่อไปหาเอง
ครับ ใช่ ครับ ครับ
ก็ฝากไว้ตามนี้เลยแต่ถ้าเกิดรู้สึกว่าตัวเองพลาดท่าไปแล้วรีบโทร 1441 ซึ่งเป็นศูนย์
ครับผม
AOC เป็นศูนย์บูรณาการรวมของภาครัฐที่ช่วยเหลือประชาชนที่ถูกหลอกลวงทางออนไลน์โทรได้ 24 ชั่วโมงเลยตี
ครับ
3 ตี 4 ตี 5 โทรได้หมดเขามีเจ้าที่คอยดูแลอยู่นะศูนย์ AOC
ใช่ ครับ
1441 นะครับ